โอ้ยเฮ็ดหยังอะนะ เบิ่งสร้างเพิ่นเฮ็ดบ่ เบิ่งว่าห้องถึงบ่ไดเด้ห้องสิแล้วบ่ อ้า พุ่น เพิ่นช่องเบิ่งสร้างเฮ็ดเฮือน กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ บ่ว่าพี่น้องทางลาวหรือพี่น้องทางไทยเนาะหรือว่าพี่น้องต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบัวคำบ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องโดยเนาะ กามาพบมาพ้อกับสาวบัวมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวบัวกะมาหาน้องอุทัยคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเนาะ กะมื้อนี้กะแบะเข้ามาเยี่ยมยามทั้งน้องคือเก่าหั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะกะสิมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเฮือนของน้องอุทัยนำพ่อแม่พี่น้องเนาะ ว่าสร้างเพิ่นเฮ็ดฮอดไสแล้วพ่อแม่พี่น้อง อ่า แล้วแล้วบ่ห้องน้องอุทัยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าทางน้องอุทัยเพิ่นก็ดีใจตื่นเต้นอยู่แล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าทางน้องก็ ดีใจเพราะว่าสิได้มีห้องเป็นของตัวเองเนาะเพิ่นก็สิได้นอนอา ผู้เดียวพ่อแม่พี่น้องเนาะ ฮะเดี๋ยวจังใดก็เข้าไปทักทายสบายดีกับทั้งน้องอุทัยเพิ่นก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ว่าตอนนี้ทั้งน้องเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าสาวบัวก็บ่ได้เข้ามา อ่าสองสามมื้อแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวเข้าไปหาทั้งน้องเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องโดย ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวเข้าไปหาทั้งน้องอุทัยเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะ เฮ็ดหยังอยู่เด้ตอนนี้เนาะทั้งน้องอุทัยเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง ป้านี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนาะเฮือนน้องอุทัยพ่อแม่พี่น้องเนาะ วันนี้ก็ทางช่างเพิ่นมาเฮ็ดพอดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ กำลังเฮ็ด สบายดีเด้อช่าง โดยโดยโดย
มาเลยบ่ โอ้ยเอาแล้วถูกมันเนาะ
สบายดีตุ๊ <laughs> กินยังนะ
กินน้ำเย็น
กินน้ำเย็น
อืม
เอาว่านี่น้ำเย็นๆแบบนี้
เอา
โดย
อืม
ของผักของต้อน
เออ
สบายดีเด้อแม่ตู้ โดย ป้าห้องน้องอุทัยเนาะคุณ กำลังเทคาน
เออ มุ้งนี่ยัง
อืม อีหยังนะ
เนี่ยมุ้งนี่
อืมกำลังสิมุง
หมื่น
ปืน
อืม
โดยโดย
มาแล้วหมื่น
โดยโดย <laughs> มาคือเก่าเนาะ ว้าเอามาเรียบร้อยเนาะ อืมพ่อแม่พี่น้องเลย คักแล้วจ้ะนี่
ได้ซี่เลยตีเขานะมองกัน หัวเสาอะตีใช่ไหมสี่แปดนะมัน
ให้มาสามคนบ่มื้อนี้สร้าง
ถ้ามันบ่นบกันใครดูน้ำคน
สามคนเนาะ
ว่าทั้งลุ่มนี่ ตีลงทั้งลุ่ม ตียังลง ว่าแล้วตะปูตีใส่บ่อยมันเนี่ย
เจ็บหัวเข่าแล้วบัวเอ้ย
นี่ว่า หัวเสา
เป็นหยังตุ
จักแหละ
ลุดใช่ไหมห้องอ่ะ
ลูกกาสั่นยกยกยกหัวเข่าเบิ่งนี่
อืม
เจ็บหัวเข่าแล้วไปบ่ได้เลย
เข้าป่าเข้านั่นบ่ไปหาเห็ดบ่
บ่ได้ไปนะนกเอ้ย
เอาคือเจ็บคือปวดจ้ะตุ
เจ็บพยาธิพอขึ้นแล้วแบบนี้แล้วตอนนี้
อืมโดยโดย ให้มือก่อนว่าไปหาเห็ดได้อยู่บ่ตุ
บ่บ่ได้
บ่มีเนาะ
มีแต่อุทัยแหละไปของนั่นไปก็บ่ได้ได้
อืมโดยโดยดินแห้งเด้เด้ฉันเนาะตุเนาะ
แห้งแล้วผู้เฮ็ดก็แห้ง
อืม
บ่ได้ว่าว่าบ่แห้ง
ต้องรอฝนตกอีก จักชงชามเทือเนาะให้ดินชุ่ม จังไปหามันจังได้
อ้าวแม่ว่านั่นเพิ่นมาไปมื้อเช้านี่
อืมได้ยังจะให้
ว่าสิไปหาเห็ด
ชูช้างเพิ่นกินมื้อนี้ตุ
บ่ไปหาเห็ดหาหาหยังดอกว่ะ
<laughs>
อืม มื้อเช้าอันมื้อนี้นะ
โดย
โอ้ยได้อันนั้นลูกเอ้ยสบุญซื้อชีพมาให้เธอจุเธอจำ
อืมชอยจุ
เด้อ
โดยโดย เดี๋ยวไปหาน้องอุทัยเพิ่นก่อนเนาะ มาหาน้องอุทัยก่อนเนาะอ่าสบายดีน้องละ โดยเฮ็ดหยังอะนะ เบิ่งสร้างเพิ่นเฮ็ดบ่ เบิ่งว่าห้องถึงบ่ไดเด้ห้องสิแล้วบ่ อ่า พุ่น เพิ่นช่องเบิ่งสร้างเฮ็ดเฮือน อ่าห้องเจ้านี่เทคานได้เนาะน้องละเนาะ
โดย
อืมพุ่น ถือว่าคักได้นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ก็คือห้องพระเนาะ ตอนนี้กำลังเทคานพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถือว่าก่อขึ้นโอ้ย ก็อีกบัดนี้ก็ถือว่าแล้วเนาะห้องน้องอุทัยพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เหลือแค่อ่า เทพื้นหรือว่าฉาบพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้สร้างเพิ่นกำลังบุกอ่าน่าจะปือื่นเนาะทางสร้างเพิ่นสิมุงหลังคาพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่า คักแล้วนี่ น้องน้องอุทัยเนาะ ไปนั่งใกล้พัดลมเลยน้องละแล้วว่าฮ้อน ให้บ่ได้ไปใส่บ่มื้อนี้น่ะ
เราไปหาหน่อไม้
ไปหาหน่อไม้ แต่เช้าผู้บ่
ไปแต่เช้า
อืม ไปแต่เช้าผู้ที่ไปกับไผน่ะ
ไปกับราตรี
ไปกับน้องนาตีไปหาทางใดน่ะ
แถวลุ่มนาคำเด้
อืมได้ได้อยู่บ่ล่ะ
ได้มาอยู่ถ้วยหนึ่ง
หึ
ได้ถ้วยหนึ่ง
ถ้วยหนึ่ง เป็นแบบตะตูดอีหยังบ่ตูดขาวอืมได้ขุดแมงกะนูนนำบ่
แม่น บ่ บ่ได้ขุดมัน
บ่มีบ่
มันมีก็บ่หลาย
แมงกะนูนนั่นบ่อืมโดยโดย หากบ่ได้ไปหาเฮ็ดหาหยังบ่น้องล่ะ
บ่
อืม
ไปก็บ่ได้มันแห้ง
มันแห้งแล้วเนาะต้องรอให้ฝนตกอีก
ทางนี้นะไปหามันแห้งเบิดแหละ
อืม
มันบ่ออก
โดยได้แกงนะบ่หน่อไม้น่ะ
ยังว่ามาว่าสิแกงให้ช่างแล้วก็สะบุญน่ะซื้อซี้นมาแล้วก็เลยบ่ได้แกง
แต่ได้เฮ็ดเจ้าเอาอันอิหยังหน่อไม้เจ้าเอาไว้ใช้น่ะ
ต้มแล้วก็ปะไว้ในนั้นแหละ
โอ้ต้มไว้จ้ำแจ่วอืมหาไผหามันบ่กับ
บ่ เราไปหาช่วยกันให้เลาเลาก็บ่เอา
กับน้องราตรี โอ้ทั้งน้องราตรีให้เจ้าอืมไว้ต้มจ้ำแจ่วแล้วเนาะน้องหล่าเนาะ <laughs> เนาะช่างเพิ่นนี่เพิ่นหากะก่อขึ้นบ้านนี่บ่น้องหล่าของเจ้า
เพิ่นก่อเทื่อละน้อยได้ก่อได้หลายมื้อแล้ว
อืม
เพิ่นท่าอั่นหลังคา
โดย โดยมื้ออื่นบ่เพิ่นสิมาใส่บัดนี้
แม่น
น่าจะมื้ออื่นเนาะ
เพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดมื้อนี้ผัดไม้อันอัดลงน่ะมันบ่ถูก
โอ้เดี๋ยวก็รออีก
เพิ่นสั่งสีแดงแต่ว่ามันมาอีกสีหนึ่ง
อืมได้เฮ็ดดีได้บัดนี้น้องล่ะเอากลับคืนบ่
ให้เพิ่นนะเอามาเปลี่ยนให้
อืมเพิ่นเอาชีหยังมาแต่ก่อน
เพิ่นว่ามันจะออกสีทองจั่งแหละ
โอ้ได้
เพิ่นให้เปลี่ยนบัดนี้
คือ คือเจ้าบ่มักบ่
มันบ่ถูกกับตัวนี้
โอ้ให้ต้องให้มันถือกันเนาะโดยแล้วก็เจ้าก็เลยเอามาเปลี่ยนให้
แม่น ก็เลยประมาณเป็นบ่าย
อืม โดยก็น่าจะไปอื่นผู้ใดเพิ่นสิใส่เนาะถ้าใส่แล้วก็สิได้เริ่มก่อเริ่มหยังให้มันแล้วเนาะแล้วก็สิได้เทพื้นถ้าว่าเทพื้นเทหยังแล้วก็สิได้ฉาบเนาะ
โดย โดย
เดี๋ยวเจ้าก็สิได้เข้าไปอยู่แล้วเนาะน้องล่ะ <laughs> เนาะเป็นได้ห้องน้ำเพิ่นก่อขึ้นแล้วบ่ทางน่ะ
เพิ่นว่ายังห้องน้ำ
หึ ยังบ่ที่ก่อแล้วนี่ที่ก่อนี่คือของเจ้าเนาะอืมโดยโดยฮ้อนอบอ้าวมื้อนี้กะสองมื้อสามมื้อแหละเนาะน้องหล่าเนาะ
โดย
หรือว่าฝนสิตกมาอีกบ่เนาะ
อืม ร้อนตั้งแต่เช้าเช้าแต่หกโมง
อืม
ตื่นมาพอเท่าใดแล้วก็ร้อน
โดยทางน้องดันเพิ่นไปไสซั่น
ตามเคยไปหา
ไปหาดินอืมเพราะว่าเพิ่นปิดเทอมปิดหยังแหละเนาะช่วงใดเพิ่นเข้าเรียนนะ
เดือนเก้า
เดือนเก้าอืมโดนอยู่อันนี้เดือนหยังไรน้องล่ะ
หาก็เดือนหก
เดือนหกเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเก้าจะบ่ล้นเนาะน้องหล่ะเนาะ
แม่น
อืมน้องๆเพิ่นก็เลยฮ้อนก็เลยไปดิ้นน้ำหมู่น้ำคู่เนาะเพิ่นกินข้าวแล้วบ่เพิ่นไป
กินแล้วเล่นไปเล่นมาแหละ
อืมโดยโดย
เมื่อยหลิ้นแล้วก็แล่นมาพี้
ใครดอกเพิ่นนั่นอยู่ เพิ่นก็บ่ได้ดื้อบ่
ก็ไปหลิ้นหมู่ก็หมู่หั้นแหละ
ฮะ
หลิ้นหลิ้นไปหลิ้นมาแล้วก็ไม้ถือกันแล้วก็เจ็บแล้วก็ไห้บัดนี้
ให้มาบ่อืม
ไห้มาแล้วก็ไปอีก
ไกลบ่เฮือนหมู่เพิ่น
นี่ใกล้ๆมาหลิ้นนำกันอยู่นี่แหละ
อืม โดย เพิ่นถือโทรศัพท์ไปนำบ่
บ่
อืม
ไปหาหลิ้นมักปืนเพิ่นพู้นแหละหามักขี้หินดึกใส่กัน
เอ้าคือช่างว่าซะ
ปังปัง
ว่าไทย กำลังเฮ็ดอะไรอันนี้
ถือ ถือละผากกันกับหัวนูเด้เนาะ
เพิ่นเฮ็ดลูกปืนจักเฮ็ดหยังจุเพิ่นแหละ
อื
คือว่าเป็นแนวนี้อันนี้
ม
มีหยัง
ได้ยังชากินรอบแรงเนี่ยน้องล่ะ ต้มหน่อไม้เห็นบ่
ต้มหน่อไม้จ้ำแจ่ว
อืมเบิดแล้วบ่อาชีพ
ก็ยังอยู่ เพิ่นอยากกินหน่อไม้จ้ำแจ่ว
อืม โอ้อยากกินหน่อไม้จ้ำแจ่ว เปลี่ยนอาหารกินในเนาะน้องหลานเนาะ
โดย
อืมก็ถือว่า เฮานี่ก็บ่ได้กินเฮิงได้เนาะหน่อไม้จ้ำแจ่ว
แม่นเผื่อมันสิได้ออกเทื่อหนึ่ง
อืม แม่นเพราะว่า
เฮิงเฮิง
นี่ก็ช่วงยามแล้งนี่ก็บ่ค่อยมีเนาะ
แม่น
มีก็มีแบบบ่หลายเฮาก็ไว้แกง ต้องยามฝนพู้นใดเนาะหน่อไม้ไร่มาต้ม
โดย ยามฝนหลายหลาย
อืม ต้มเป็นหม้อโลดเนาะมาตั้งไว้อุ่นไว้
โดย
อยากก็ไปปอกมากินใครดอก บ้านเจ้าอ่าใกล้กอหน่อไม้ได้หลายอยู่เนาะ โอ้ยทางบ้านเอื้อยนี่บ่ค่อยมีแล้วมีก็มีไกล แต่ส่วนหลายบ่ได้ค่อยไปหาหรอก มันไกลโพด
ทางนี้ใกล้ใกล้
แม่นไปเอามาก็เมื่อยเดิมันไกลมันหนัก อืม ไปใช้มื้ออื่นนี่
ยังบ่รู้ว่าสิไปไส
อืม มื้อเช้านี้น้องราตรีบ่โทรชวน
เพิ่นโทรมาเพิ่นสิเข้ามาหลิ้น เราว่าสิลงไปหาหน่อไม้ เพิ่นก็เลยไปหานำกันเลย
อืมก็ เลยไปนำเจ้าเลยอื
โดย
ม ดีแล้วเนาะ มีหมู่ไปนำ ไปทอกับน้องราตรีเห็นบ่ หมู่เจ้าอีกผู้หนึ่งก็ได้จ้ะน้องล่ะ
เพิ่นบ่ได้ไป
บ่ได้ไปบัดเอื้อยเอื้อยเจ้าผู้หนึ่งได้จ้ะ
เลาก็ไปอยู่นำเอื้อยรัก บ่เอาลูกช่วยเลา
โอ้อันชาวหยัง ชาวตุ้ยเห็นบ่ เพิ่นบ่ได้อยู่เฮือนน่ะบ่
บ่ เพิ่นก็ไปเอาอั่นสร้างช่วยเอื้อยหั้นแหละ
อืม เพิ่นเพิ่นจ้างเงินบ่น้องล่ะ
เลาก็ เพิ่นก็เอาช่วย เพิ่นบ่มีผู้ใดช่วยลูกเลาสองคน
อืมและทางอันนั่นเด้จ้ะทาง แม่ของอันนั้นเด้จ้ะเพิ่นเฮ็ดหยังน่ะเพิ่นไปเฮ็ดเวียกบ่
เพิ่นก็อยู่บ้าน
อืมแบบให้ผู้นี้ไปเอาซอยอืม ก็ดีแหละเนาะเพราะว่าทางสาวตุ้ยเพิ่นก็บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกเนาะ
แม่น
โดยโดยเพิ่นบ่ได้เฮ็ดนาบ่สาวตุ้ยเพิ่น
บ่มีนา
บ่มีนาก็มีแต่ซื้อข้าวกินคือแบบเดียวกันกับเจ้า
แม่น
อืมช่วงไปขุดเด็กทั้งเอื้อยเพิ่นบ่ได้ไปนำบ่
ก็ไปคือกัน
ทางสาวตุ้ยเพิ่นนี่ได้
ช่วงนั้นน่ะเลาบ่ได้ไป เลาไปเวียกเลา มีแต่แม่
อืม
แล้วก็อ้าย
อ้ายเพิ่นหั่นบ่
โดย
โดยโดยอีกอย่างเราก็เจ็บเจ็บมือแน่เนาะเจ็บข้อแขนแน่เพราะว่าอ่ากระดูกแตกบ่เนาะน้องละ
โดย
อืมก็ทางสาวตุ้ยเพิ่นยังบ่ได้ไปอ่าสมัครเข้าไปเฮ็ดเวียกเบิ่งเก่าเนาะ
โดย
อืมก็เจ้าบ่รับบ่เนาะ
เพิ่นอยากได้ใบยืนยันแพทย์ แต่ว่าไปถามมานำหมอ หมอหั้นบ่เฮ็ดให้
โอ้ถ้าว่าเราถามแรกๆเนาะแต่ทางอ่าทางสาวตุ้ยเพิ่นไปแรกๆโหน่าจะไล่อยู่อันนี้ก็หึงเลยเด้เนาะ
น่าสิได้ถามแต่ทำอิฐแต่เลาก็บ่รู้
อืม
เลาก็บ่เคยเข้าโรงหมอ
แม่นเพราะว่าอิหยังล่ะก่อนหน้านั้นทางสาวตุ้ยเพิ่นก็บ่ได้อ่าบ่ได้เอาแน่เนาะอันนี้ก็มันโดนนานแล้วบางทีแพทย์หมอเพิ่นก็บ่ได้เห็นให้ก็บ่ติเพิ่นอืมพวกเราก็คนเก่าอยู่เนาะน่าจะเข้าไล่เนาะน้องหลาเนาะ
โดย โดย
โดยโดยก็ไกลบ่เบิ่งแล้วเฮ็ดเวียก
ตลาดโลกนี่เด้ เดินมาเลเซีย
อืม
ใกล้ใกล้ดอก
ถ้าว่าเราไปเฮ็ดเวียกเนาะเจ้าก็อยากไปนำเราอยู่บ่
เราก็อยากไปอยู่ เลาเฮ็ดในบ่อนเฮ็ดตุ๊กตา
แม่นเฮ็ดน่ะเฮ็ดกระตุกกระตาได้เดือนเท่าใดก็ของเราตะกี้
ก็เดือนหนึ่งล้านปลายบ่
อืม
จำตามัน
อย่าง โอ้อีกอย่างหนึ่งเราก็แบบเราเข้าไปนำมาญาติญาติพี่น้องเนาะก็น่าจะโอเคอยู่เพราะว่าเข้าไปดีกว่าอยู่ซื่อๆเนาะ
โดย
<laughs> เข้าไปเฮ็ดเวียกอยู่ในห่มในเงาจักเทื่อผิวพรรณขาวขึ้นตื่มจัก <laughs> ใครกลัวไปขุดเหล็กจักเนาะน้องหลาเนาะเจ้าว่าบ่
ได้อยู่
อืมเพราะว่าค่ำมาเราก็มานอนพี่เนาะตื่นเช้ามาเราก็ไปเฮ็ดเวียกพอได้มีเงินอ่าซื้อของอยู่ของกินเนาะหรือว่าซื้อข้าวได้เฮือนงามแล้วก็มีเวียกเฮ็ดมีงานเฮ็ดก็ถือว่าดีเนาะน้องหลาเนาะ
โดย
แม่นๆเพราะว่าเราไปขุดเด็กมันมีสารเคมีหลายเนาะ
เดี๋ยวนี้ก็บ่มีไผไป เพิ่นบ่ให้ไปเดะ
อืม เพราะว่าเพิ่นห้ามแล้วเนาะห้ามห่วงแล้วบ่
แม่น แม่น มีคนเข้าไปลักเหล็กเพิ่นในโรงงาน
อื มมันใกล้โรงงานเพิ่น
อยู่ในกระโตโรงงานเลย
ที่เฮาไปขุดเด็กหั้นใด
แม่น
เอ้ากะเจ้าก็บ่ได้ปิดประตูประตูไว้บ่
เป็นกำแพงต่ำต่ำ
อืมกะเจ้าก็เลยเข้าไปได้เนาะ
คนงานเขาในนั้นเนาะ เขาออกมาในบ่อนตึกเนี่ยนะ ตึกในนอก เขาปีนออกมาแล้วมีบันไดแนะนำ
อืมเพิ่นก็เลยบ่ให้ไปหาขุดบัดนี้เนาะ
โดย
อืมโดยโดยเนาะดีใจบ่นี่ห้องใกล้สิแล้วเลยดีใจเนาะ
โดย
บ่นานก็แล้วแล้วเนาะอืมกล้านอนอยู่บ่ผู้เดียว
กล้า
กล้าเนาะบ่ย้านบ่
บ่
บ่ย้านแหละเพราะว่าเฮือนเฮาเองเนาะ
โดย
อีกอย่างก็ทางแม่ตู้ก็นอนอยู่แถวนอกนี่บ่แถวนี้บ่
โดย
อืมดีใจนำเจ้ากับผู้อื่นนี่ก็ทางช่างเพิ่นสิมุงหลังคาเนาะมือใหม่ก็สิได้อ่าก่อสิได้เทพื้นสิได้ฉาบเฮ็ดห้องห้องห้องน้ำเป็นของตัวเองมักอยู่ล่ะบ่คือเอื้อยบ้านห้องน้ำนะ
โดย
ขันน้อยๆนะมักบ่ <laughs> เจ้าก็บ่ได้เนี่ยอ่าบ่ได้หุ่นใหญ่เนาะเจ้าก็คนผู้น้อยอยู่เข้าได้อยู่ดอกน้องดาเอ้ยห้องอาบก็ <laughs> ได้อย่าบอกได้บ่มักอ่ะ
ก็เพิ่นเฮ็ดแบบนั้นให้
เออ อืมอยากเอาใหญ่ๆเลยเปลืองพื้นที่ได้บัดอย่ามันเนาะ
โดยถ้าว่าเรือนครัวก็ใหญ่โลด
อืม โดยโดยก็สิได้มีเรือนครัวอีหยังเป็นของตัวเองมีห้องของห้องน้ำเนาะแต่ก่อนเจ้าไปเข้าเรือนกับเจ้าบ่
โดย
อืมหรือว่าเข้าป่าพุ่นได้เนาะอืมดีแล้วบัดนี้ <laughs> มีอ่าหลานชาวเนาะมีได้เฮือนงามๆบัดมีหลานสาวอยู่นำเนาะถ้าว่าบ่มีห้องน้ำก็โอ้ยเนาะถ้าว่าเรามีห้องน้ำแล้วก็ดีไปอีกแบบหนึ่งดีอกดีใจนำเฮือนใกล้สิแล้วแหละงามกว่าเก่าแล้วบัดนี้กระท่อดินเอามาแล้วบ่น้องล่ะ
ยัง
ยังเอามาแต่ท่อยางบ่อืมหรือว่ากระเจ้าให้เฮ็ดแบบนั้นเลยจังน้องล่ะมักอยู่บ่ฮะ
แม่น เพิ่นท่าท่อยังบ่ได้เอามา
โอ้เพิ่นถ่าท่อกระเจ้าใช้จักท่อนี่น้องล่ะ
หก
หกท่อ
คือละเบื้องละสามเนาะ
อืม ข้างละสามเนาะดีแล้วน้องล่ะคักแล้วน้ำนั่นก็ตั้งไม่หันเลยบ่
โดย
อืมดีอกดีใจนำจ้ะ อ่ะเดี๋ยวเอื้อยสิไปเลาะเบิ่งกระเจ้าเฮ็ดเฮือนเนาะ โดยโดยก็สิได้กลับเลยเนาะน้องหลาเนาะ
โดย
โดยสบายดีน้องละ
สบายดี
โดยเนาะว้ายดีอกดีใจนำ ดีใจได้เนาะน้องอุทัยเนาะ โดยถ้าบัดแล้วนี่เจ้าในใจเจ้าอยากได้
โดย
อย่างแน่ หรือว่าพอซำนี้บ่ ยังอยากได้หยังอีกแน่
โดยได้ส่ำนี้ก็พอแล้ว
<laughs> ดีใจแต่นี่เนาะ โดยโดยอ่ะเดี๋ยวให้ทางน้องเพิ่นพักผ่อนก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวสิลงไป อ่า เบิ่งช่างเพิ่นเฮ็ดอีกทีหนึงเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อืมนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ทางช่างเพิ่นสิก่อขึ้นเลยนี่พ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่า แต่ก่อนชาวบัวคิดว่าทางช่างเพิ่นสิ บ่ก่อเนาะก็คือก่อขึ้นพ่อแม่พี่น้อง ปิดเลยนะนี่เนาะตู้เนาะ อืม คิดว่าแบบ ไขปืดเลยบ่แม่นเนาะ อืม
ปิดเลย
ปิดเลย ฮ้อนแน่เนาะตู้เนาะทางนี้กันเนาะ กำลังเฮ็ดเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ถือว่าทางห้องน้ำยังบ่ได้ก่อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก่อแต่ห้องน้องของไทยพ่อแม่พี่น้องเลย พัดลมก็ฮ้อนเนาะตู้เนาะ
เรื่องได้ห้องนะ
อืม
อืมพอ
ถ้าถ้าเพื่อนแล้วนี่ก็ถามว่าพัดลมนี่บ่คู่กันนี่ก็โอ้ยเนาะแม่ตู้
ไปเอามา ลบมาแล้ว
แล้วเนาะฮ้อนแน่นี่ ใครแต่มีพัดลม
ความหอมเด้เนาะ
อืม
ไม่พ้นตกเขาแน่นอน
แม่นเอ้าฝนสิตกจักเนาะตู้เนาะ
แม่นละ
ฮ้อนเอ้า
ยันฝนลงแล้วบ่แรง
คืนนี้ละคือเนาะคืนนี้สิ
แม่นแม่น
บ่แรงแล้วมันสิลงเบิ่งฟ้า
เรื่องทั้งผ้าก็บ่มีเดือนมีดาวเพียง
แม่น
ตกลงมาอีกว่าสิเฮ็ดละโงกเฮ็ดบวก
แม่น
เฮ็ดพวกใหญ่แล้วบัดนี้
แต่ก็บ่ได้ดอกบ่ทันกับเจ้า
เคยกินแล้ว
แม่น มีแต่ไปหาซื้อ
เฮาก็มันมันบ่ได้หลายแล้วเฮามันไปบ่ทันเขา
แม่น แถวนี้ก็ออกบ่เฮ็ดละงูเฮ็ดหยังบ่ออก
พูดเห็นโงกออกทางนั้น
อืมเอาแถวนี้เฮ็ดหยังออกแน่แม่ตุ
บ่มีมันสิเฮ็ดบวก
เฮ็ดพวก
เฮ็ดปวกเฮ็ดเพาะบ่มีบ่
เฮ็ดบวก บ่
บ่มีแล้ว
บ่แม่นถิ่นเพิ่นแน่เนาะ
บ่มีบ่บ้าน
ทางบ้านก็มีเบิ่งพูนทางโคก
พวกเพิ่นก็
โคกพุ่นเนาะ
แถวนาเขาอืออีเสือกินเพิ่นบ่
แม่นเพราะว่าเบิ่งถิ่นเคยออกเลย
เนี่ยเดินนะอันเดินนะบ่อันว่าให้อันแพงก็ หายดงหายดงแล้วนะ
อืมแม่นแม่น
ออกแล้วแถวน่ะ
แต่หากบ่เคยไปหาหรอก บ่ทันกับเจ้า
ไปบ่
อีกอย่างบ่จักเบิ่งเบิ่งอ่าเบิ่งเฮ็ดออกอะไรแม่ตุ
แม่ไปอยู่
อืม
หาเขาหา
ใกล้สิแล้วแน่เนาะตู้เนาะ
โอ้
ดีใจบ่ตู้
โอ้ยใจคนมาบ่เป็น
ดีใจได้เนาะ
บ่เคยพอจักเทื่อ
แม่น ชำหลอกชงหลังนั่นน่ะตู้ตู้
เลย
เนาะ อืมดีใจนำ
จำสองหลังสามหลัง เป็นสามหลัง
ให้อันแม่ตู้นอนใช่นะแม่ตู้
เฮ้ยนอนบ่มันนอนฮะ
เอาบ่ได้นอนอยู่ในห้องบ่
ฮะ
อืมฮ้อน
นี่เขาสองคน
บ่ได้เปิดหน้าต่างบ่สะตุ
โอ้ยเขาย่านเขาบ่เขาบ่เปิดได้ก็คืนนี้เขาบ่เปิด
กลางค่ำกลางคืนเนี่ยเนาะ อืมฮ้อนก็มีแต่เปิดพัดลมเนาะ
จะนอนอย่างนี้เขาก็เปิดพัดลม มันนั่นก็
โดยโดย
มันฮ้อนแห้งก็เปิดพัดลมหนึ่งมันก็ไปเย็นจ้อยลอยคือเฮาใส่แอร์
<laughs> ดีใจนะ
อืม
มาทางลูกกลับก่อนนะจะตู้เด้อ
มีใจโอ้ยบ่เคยพ้อเคยพบแล้วเทื่อเกิดมาในความคิดของเฮานะ
โดย แม่น
นั่นเราก็บอกลูกนะ
ที่มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเฮ็ดให้ซำนี้ก็พวกขนาดลูกก็ยังดีใจนี่ตู้เอ้ย
เลย เพิ่นเฮ็ดได้ส่ำนี้ก็สาธุเนาะมือว่าแม่นั่งคิดนั่งอ่านคืนบ่หลับแต่กลางคืนนะ
แม่น แม่น ขนาดลูกยังดีใจเลยนี่ ขนาดบ่แม่นเฮือนลูกเอ้ยนี่
ว่ากลางคืนน่ะ กลางคืนน่ะแม่บ่นอนลูกเอ้ย
แม่นเพราะว่าแม่ตู้นี่เนาะก็
เออ
ถือว่าหลังใหญ่เนาะตู้เนาะ
โดย
แม่น
นั่นแหละเว้านำลูกนะ
หลังใหญ่กว่า กว่าบ้านสายบุญอีก ดีอกดีใจนำ
เว้าลูกก็บ่บ่บ่เว้านำพอเลย
แม่นเพราะว่าแม่ตู้นี่ก็ถือว่าครอบครัวใหญ่
มันก็นอนเชยอยู่เขาบอกกับ แม่
ต้องได้หลังใหญ่ๆเนาะ โดยอ่ะลูกกลับก่อนใช่แม่ตู้สบายดีเด้อ
โดย เออสบายดี
โดยเนาะดีอกดีใจนำ
อยู่ดีมีแรงดีใจเอ้ย
ป้า เดี๋ยวอีก
บ่เคยเห็นจักเทื่อว่าสิได้แบบนี้
แมน แมนเนาะ คุณทางช้างเพิ่นก็เฮ็ดอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าปิดบัดนี่ก็ถือว่าฮ้อนอีกเนาะแม่ตู้
โอ้เพิ่นสิบ่ใส่ผงเอี้ยมให้บ่ยังเว้าอยู่
อืม
พอเป็นช่องลมเข้า
พอได้แบบเวลาฮ้อนปิดเปิดเนาะแม่ตู้
เปิด โอ้ย
ถ้าว่าปิดเบิดนี่โอ้ยนี่ยังบ่ได้ชื่อมาบ่จ้ะแม่ตู้ปองเยี่ยม อืม
นั่นก็ให้ยังลงลูกเอ้ย
โดย ห้องพระกับบ่มีเลยเนาะตู้เนาะ
ฮะ
ห้องพระกับบ่มีปองเยี่ยมเลยเนาะ
บ่
ถ้าว่ามีปองเยี่ยมถือว่าคักได้เนี่ย
บ่มีก็อย่าหรอกนะ
อืมผุนทางช้างเพิ่นกำลังตัด
นั่นเฮาสิไปนั่งอยู่นั่นเลย
เอ
<laughs>
ออกมา
อพระเพิ่นบทอันนั้นเนาะ
อืมผุน กลับก่อนเด้อช้างเด้อบัดนี้
โดยโดย
โดยโดย ดีอกดีใจน้ำน้องอุทัยเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเฮือนน้องอุทัยเพิ่นนี่ก็โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่าก็คือรออีกบ่นานพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ อ่าทางช้างเพิ่นกำลังเฮ็ดกำลังบุกพ่อแม่พี่น้องเนาะดีอกดีใจแลน้องเพิ่นได้ได้พ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ชาวบัวก็แวะเข้ามาเยี่ยมมายามพ่อแม่พี่น้อง คือประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ฝากติดตามชาวบัวในเด้อพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เนาะพอมีกำลังใจหรือว่าถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะชาวบัวก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี